สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random จากแฟนคลับ อ่ะ แฟนคลับขอมานะ ในหัวข้อที่ว่าจดหมายรักจากคู่แท้ในอนาคตส่งถึงคุณ อ่า จดหมายรักจากคู่แท้ในอนาคตส่งถึงคุณ อ่า คู่แท้ในอนาคต อ่า เขาจะส่งจดหมาย จดหมายรักให้คุณว่าอย่างไร อ่า ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ ใครอยากจะรู้เรื่องสถานการณ์บ้านเมืองเรื่องนายกก็ไปฟังคลิปอาถรรพ์นายกคนที่สามสิบที่แม่หมอลงไปแล้วนะคะ เชื่อก็ดีไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเนาะ แม่หมออ่านไปตามหน้าไพ่ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องการเมืองและภัยพิบัติมันก็ลองติดตามดูประวัติของแม่หมอดูได้นะ แต่จริงๆบันทึกแม่หมอไม่ได้เอาลงทั้งหมดเนาะ แต่มันก็มีมีมีพูดถึงอยู่แล้วค่ะ อ่ะ มาดูดีกว่า จดหมายรักจากคู่แท้ในอนาคตส่งถึงคุณ ดูกันว่าตอนนี้คุณเจอคู่หรือยังก่อนนะ แล้วคู่ของคุณปัจจุบันนี้ใช่หรือเปล่า เออ อุ้ย แปดดาบมาเลยเหรอ อืม เดี๋ยวกันนะแสดงว่าไม่ใช่ละ <laughs> The Strength นะคะ แปดเหรียญ อืม เจ็ดไม้เท้า Queen of Swords เออ เหมือนปัจจุบันคนที่คุณคบอยู่น่ะ มันมีแต่ความอึดอัดนะ มันมีแต่ความอึมครึม มันมีแต่ มันมีแต่ความพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้พยายาม อีกฝ่ายหนึ่งแบบเป็นประเภทแบบง้องง้องแงงแงง เอาแต่ใจตัวเอง คุณอาจจะไปเจอเจอคนที่แบบ เออเอาแต่สั่งการคุณ คุณน่ะ เอาแต่จุกจิกจู้จี้ว่าคุณไหม เอาแต่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ อืม บางคนก็อาจจะไปเจอเจอกับคนที่คุณต้องพยายามหาเลี้ยงเขาตลอดเวลาในขณะที่เขาไม่เคยดูแลคุณเลย แต่กลับเอาเงินเอาทองของคุณเนี่ยไปปรนเปรอคนอื่นอีก คุณก็เลยรู้สึกว่ามันอึดอัดและมันเบื่อหน่าย แล้วคุณก็กำลังมองว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่น่าจะใช่ บางคนอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ไม่ได้ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความลับก็ดี หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีแต่อุปสรรคกีดขวางจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน จากบริวารในบ้านก็ดี มันคือมันมีแต่ความอึมครึม เอาเป็นว่าตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าคุณจะคบกับใครมากี่คนต่อกี่คน มัน มันลงเอยด้วยความที่สุดท้ายแล้วมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันอยู่ด้วยกันมีความรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข มันมีแต่ความพยายาม คนเราเนี่ยเวลาถ้าไม่ใช่คู่แท้นะคุณจะรู้สึกพยายามจนคุณรู้สึกเหนื่อยอะเหนื่อยและท้ออันนั้นไม่ใช่คู่แท้นะคะนอกจากคู่กรรม เออ หมดบ่วงกรรมเมื่อไหร่ก็จะจบแต่ถ้าเป็นคู่แท้เนี่ยแค่มองตาคุณก็เข้าใจกันละไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกันมากเลยแล้วมันจะสบายใจอ่ะมันจะเข้าใจกันเขาเรียกว่าศีลมันจะเสมอกันอ่านความคิดกันเข้าใจนะคะ แต่ในที่ผ่านมาเหมือนคุณยังไม่ได้เจอคู่แท้เนาะ คู่แท้ในอนาคตของคุณอาจจะยังมาไม่ถึงก็ได้หรืออาจจะกำลังมาเร็วๆนี้หรือคุณกำลังรอเขาอยู่ก็ได้เพราะคนปัจจุบันหรือคนที่คุณเพิ่งจะเลิกล้างไปเนี่ยหรือคนที่พึงคุณเพิ่งจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ด้วยความรู้สึกที่มันแย่ถึงที่สุดด้วยความรู้สึกที่มันอึดอัดอึมครึมเบื่อหน่ายอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยกับความสัมพันธ์มันรู้สึกว่าคุณพยายามจนถึงที่สุดแล้วแต่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคู่ของพวกคุณมันดีขึ้นมาได้บางครั้งคุณต้องอาจจะหันมาพิจารณาตัวเองนะว่าเฮ้ยมันใช่คู่แท้ไหมถ้าเป็นคู่แท้เราต้องพยายามถึงขนาดนี้เชียวหรือเราต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้เราต้องมานั่ง นั่งหาเงินหาทองเปย์เขาตลอดเวลาขนาดนี้เชียวหรือเออทำไมไม่ใช่แบบช่วยกันทำมาหากินหรือปรึกษาหารือกันได้บางคู่เนี่ย เป็นประเภทแบบ เธอต้องอยู่ภายใต้คำสั่งฉันอย่างเดียวควบคุมอย่างเดียวห้ามมีปากห้ามมีเสียง เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยปรึกษาอะไรก็ไม่ได้มีแต่ซ้ำเติมคุณก็เลยรู้สึกอึดอัด คือถ้าเป็นคู่จริงๆมันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นเนาะมันควรจะหันหน้ามาคุยกันยามที่ทุกข์ระทมขมขื่นเจออุปสรรคอ่ะคนที่อยู่ข้างกายเราควรจะเป็นคนที่ เราปรึกษาหารือได้ทุกๆเรื่องเออไม่ใช่แบบ เอออยากทำอะไรก็ทำไปสิเออแล้วแต่เธอเออพอเกิดปัญหาขึ้นมาแบบก็จะเตือนเธอแล้วทำไมเธอไม่ฟังเออก็อยากทำเองอะไรเงี้ยเฮ้ยถ้าอย่างนี้อย่ามีคู่เลยจะดีกว่าเนอะทำเองดีกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าสบายใจกว่านะ ถ้าจะไปเจอแบบนั้น มันไม่มีประโยชน์ไง คนเรามีคู่มันก็ต้องมีที่ปรึกษาที่ดีอ่าทีนี้ในเมื่อชีวิตของคุณน่ะคุณเป็นคนที่คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งด้วยนะแข็งแกร่งทั้งจิตใจและร่างกายนะคะเป็นคนที่มีความพยายามเป็นคนที่หาเลี้ยงเป็นคนที่พยายามในความสัมพันธ์จนจนถึงที่สุดอ่ะ เข้าใจว่าคุณเป็นคนที่รักใครเนี่ยรักจริงนะ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้คุณท้อใช่ไหมคะอึดอัดเนอะ แล้วยังไงต่อนะอ๋อ The High Priestess เนี่ยบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นความลับ ทั้งทั้งที่ อืมคุณคุณรู้สึกว่าคุณโอเคที่สุดแล้วอะแต่เขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณได้ บรรยากาศมีแต่ความอึมครึมอะบางคนแบบ ติดต่อมา คือรักแบบผู้ใหญ่เนาะเออคบกันแบบผู้ใหญ่เนี่ย Good morning ตอนเช้าและ Good night ตอนกลางคืนนะสามเดือนผ่านไปมา Good morning ตอนเช้าและ Good night ตอนกลางคืนสี่เดือนผ่านไป Good morning ตอนเช้าคือ คือก็ก่อนหลังจากช่วงที่เขาไม่ได้กูดกับคุณคือเขาอาจจะไปกูดกับคนอื่นอีกร้อยคนก็ได้ไง อืม หรือบางทีคุณก็อยู่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันไม่ได้เปิดเผยเขาไม่เอาคุณออกสังคมเลย เอาคุณอยู่ในความลับอ่ะ เหมือนคุณไม่มีตัวตนบนโลกสังคมอะค่ะ ในสังคมของเขาอะ เออ ก็ถ้าอย่างนั้นจะคบไปทำไมล่ะคุณ <laughs> ถ้าแบบจะไปกินข้าวด้วยกันก็ไม่ได้ กลัว กลัวเมียอีกคนหนึ่งจะเห็นเข้า อ่า กลัวเมียหลวงจะเห็นเข้า แล้วเมียหลวงดูด้วย อ่า กลัวพ่อแม่ผู้ใหญ่จะเห็นเข้าเดี๋ยวจะเสื่อมเสีย ถ้าอย่างนั้นแม่หมอเชื่อว่าคุณไปกินข้าวคนเดียวคุณน่าจะมีความสุขกว่านะคะ มีความสุขกว่ากันที่ต้องแอบหลบๆซ่อนๆเพื่อเขาอะเพื่อในขณะที่เขาไปหลั่นล้าในโลกโซเชียลในโลกสังคมได้อย่างชื่นหน้าตาบานมีความสุข แต่คุณต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆเหมือนคนแบบจะก้าวขาออกจากบ้านก็ไม่ได้อย่างเงี้ย เออ จะไปกินข้าวกับเขาซื้อสักมื้อนึงก็ไม่ได้คุณจะคบไปเพื่ออะไรคะ ไปกินข้าวคนเดียวเถอะมีความสุขกว่าเชื่อแม่หมอถ้าอย่างนั้นนะ เพราะเขาไม่ใช่คู่ของคุณไง คู่แท้ของคุณน่ะ มีหีมีมีมีสองดาบขึ้นมีนะคะ มันเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่ที่จะสื่อทางจิตวิญญาณกับคุณได้ คู่ที่ คู่ที่คุณจะรู้สึกในใจลึกๆว่า คุณจะมีคนหนึ่งคนที่เป็นคนของคุณแน่นอนนะคะ และคนคนนั้นเขารอคุณอยู่ และคุณก็รอเขาอยู่เช่นเดียวกัน คุณจะรู้สึกได้ในใจ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องออกจากความสัมพันธ์ที่มันน่าอึดอัด ที่มันคนที่มันไม่ใช่ของคุณเนี้ยออกไปให้ได้ซะก่อน ถ้าคุณไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์ที่มันอึดอัด กับคนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกับคุณได้นะ คุณก็ไม่มีทางจะเจอคู่บุญในอนาคตของคุณได้ ประตูคู่เนี่ยมันมีอยู่บานเดียวนะคะ คุณจะมาเปิดทีสิบบานนะไม่ได้ เออคุณจะต้องจบทีละคนแล้วก็ถึงจะเข้ามาทีละคน ถ้าคนนี้คุณไม่ปิดประตูตายจบ คุณคนใหม่ก็ไม่สามารถเข้ามาได้ มันเหมือนคุณตั้งกำแพงเอาไว้ไม่ให้คนคนใหม่ที่เป็นคู่บุญในอนาคตคุณนะเข้ามาหาคุณได้นะคะ หลายๆคนเชื่อว่าอาจจะอึดอัดจน อยู่เป็นโสดมานานแล้วก็ได้นะ เพราะไม่ว่าจะไปคบใครก็ โอ้โห เจอแต่รักสามเศร้า เจอแต่ถูกหลอกให้เป็นเมียน้อย บางคนก็เจอแต่ ถูกหลอกเอาเงินน่ะ เข้ามาเพื่อเอาเงิน ไม่ได้เพื่อความรักอะไรเลยอย่างเงี้ย อยู่ๆไปก็มีคนมาแย่งอะไรอีกรู้สึกมันเบื่อหน่ายเนาะ เอ่อ ทีนี้คุณก็คิดคิดคุณเชื่อในจิตวิญญาณของคุณว่า คุณมีคู่ของคุณ คู่ที่เป็นคู่จิตวิญญาณ คู่ที่เป็นคู่แท้ในอนาคตของคุณ เรามาดูดีกว่าว่าคู่ในอนาคตของคุณเนี่ย เขาจะมีจดหมายรัก เขาจะมีข้อความอะไรส่งมาถึงคุณบ้างเนอะ อืม มาลุ้นกันดีกว่า คู่ของคุณเป็นใครเนาะ คู่แท้จากอนาคตของคุณ สองเหรียญ เดี๋ยวนะ สองเหรียญ ต้องเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วนะคะ ไม่ใช่คนใหม่ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักมานานแล้วก็ได้ สัมพันธภาพนั้นอาจจะเคยคบกันมาก็ได้ เคยเป็นเพื่อนกัน เคยมีความรู้สึกที่ดีให้กัน เคยเป็นเจ้านาย เคยเป็นลูกน้อง เคยเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนนะคะ สองดาบสองเหรียญบ่งบอกว่าไม่ใช่คนใหม่ แต่เป็นคนที่ เคยเคยมีความรู้สึกที่ดีกับคุณแล้ว แล้วมันจบกันไปอ่ะ มันอาจจะเหินห่างกันไป มันจะอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันนะคะ ตอนนั้นคุณเจอกับเขาอาจจะไม่ใช่เวลาของคุณกับเขาไง เอ่อ ดังนั้นช่วงเวลามันก็อาจจะดีดคุณและเขาเนี่ยออกจากกัน เพื่อให้ต่างคนต่างไปผ่านบททดสอบ ต่างคนต่างไปเจอเจอวิบากกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เหมือนวันนี้ วันนี้เขาบอกว่าคู่แท้ของคุณเนี่ย เขามีจดหมายฝากคุณว่าเขาเป็นคนที่ เคยในความสัมพันธ์ของคุณนะ เคยเป็นคนที่คุณและเขาเนี่ยเคยมีความรู้สึกที่ดีๆให้กัน และวันเนี้ย หรือจากนี้ไปเนี่ยเขาจะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณสองเหรียญนะคะ เอ่อเขาจะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ <laughs> คุณน่ะ คุณแค่รอคอยนะคะเขาบอกให้คุณแค่รอคอย คุณอย่าไปวิตกกังวลนะคะ อย่าไปเครียด บางครั้งเนี่ยคนเราเวลาเครียดๆอ่ะมันจะเป็นพลังงานด้านลบ แล้วมันจะทำให้พลังงานดีๆ หรือเซนส์เซนส์หรือจิตสัมผัสของความเป็นคู่ของคุณเนี่ยพลังงานจิตที่คู่ของคุณจะส่งถึงคุณเนี่ย มันส่งมาไม่ถึง มันก็เหมือนกับ คลื่นพาหะที่ส่งมา แล้วมันโดนโดนโดนสารอย่างอื่นเข้าแทรกอะคุณ คลื่นมันก็จะส่งไม่ถึง ความเครียดของคุณมันเป็นพลังงานด้านลบ ที่บางครั้งมันอาจจะทำให้การสื่อสารจากคู่ของคุณที่จะสื่อถึงคุณมันสื่อมาไม่ถึงหรือมันสื่อถึงเบาบางนะคะ ดังนั้นคุณลองทำจิตให้นิ่งสิคะทำจิตให้มันนิ่งๆให้มันสบายๆให้มันว่างๆนะคะ คุณอาจจะสัมผัสได้ถึงใครสักคนหนึ่งที่กำลังเรียกร้องหาคุณอยู่ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรูปของความฝันก็ดี นิมิตก็ดี ความรู้สึกบอกกล่าวก็ดี อ่ะลองดูค่ะ จิตคุณจะรู้สึกได้นะ อืม ต่อต่อต่ออีกสักหน่อย <laughs> ห้าถ้วย เออบางคนเนี่ย บางคนน่ะ อาจจะเคยกระทำอะไรที่ผิดพลาดนะ ที่ผิดพลาดแล้วมีความรู้สึกว่าเราอาจจะกลับเข้าไปหาเขาไม่ได้ หรือคู่แท้ในอนาคตของคุณเนี่ย เขาอาจจะเคยทำผิดพลาดกับคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นจดหมายฉบับนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาเสียใจ เขาเสียใจ เขาขอโทษ เขารู้สึกว่าผิด เขาเครียดนะ เขาไม่ใช่ว่าจะกินได้นอนหลับนะ การที่คุณกับเขามีปัญหา มีประเด็นดราม่า หรือมีอะไรต้องยุติหรือเงียบในความสัมพันธ์ไปก็ตามเนี่ย เขายังคงคิดถึงคุณ คิดถึงคุณทุกทุกทุกวันอะไม่ว่าจะบนโลกโซเชียล มองคุณจากมองคุณจากโลกโซเชียล หรือจากสื่อไหนๆก็ตาม เขายังพยายามเฝ้าคอยคุณ ยังพยายามติดตามมองคุณอยู่ ยังคาดหวังว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาจะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ แล้วคุณจะยอมยกโทษให้เขา อืม เขารู้สึกเสียใจอะค่ะ ทีนี้มันก็ต้องถามตัวคุณว่า ถ้าเขากลับมาแล้วเขารู้สึกผิดอะ แล้วถ้าเขากลับมาเขาให้ความชัดเจนกับคุณได้ คุณจะให้อภัยเขาไหม เออ อันนี้คุณต้องกลับไปคิดอีกทีหนึ่งนะ สิบดาบ อุ้ย บางคนอาจจะถึงขั้นแบบ จบ เลิกหักดิบ ไปเลยก็ได้นะ แต่คือ เขาบอกว่าในการเลิกร้างหรือในการจบจบจากที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้เขาเครียดแทบจะเป็นบ้าได้เหมือนกัน คือเขาแทบจะไม่ได้มีความสุขกลางคืน คือนอนไม่หลับอะค่ะ ตื่นขึ้นมากลางคืนตีหนึ่งตีสองก็เฝ้าคิดถึงคุณ ไพ่อาจสลับตัวตนก็ได้นะ อาจจะเป็นคุณเฝ้าคิดถึงเขาก็ได้นะคะ แต่นั่นคือจดหมายรักจากคู่แท้ของคุณ เขาสำนึกผิด เขารู้สึกเสียใจ เขารู้สึกย่ำแย่ในสภาวะจิตใจมาก ที่เขาทำให้คุณ ที่เขาทำให้คุณอึดอัด ที่เขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ ที่เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ อืม True Love เขาจะบอกว่า คุณและเขาเนี่ยคือคู่ twin flame กันนะ เราสองคนเนี่ยคือคู่รักในอดีตชาตินะ คู่ที่เวียนว่ายตายเกิดมาตั้งแต่ชาติภพไหนก็ไม่รู้ทุกๆชาติภพเราก็เวียนว่ายเป็นคู่กันมาตลอด ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรค ไม่ว่ามันจะรักร้าวกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ไม่ว่าเราจะมีความแตกต่างกัน มีอุปสรรคมากมายขนาดไหน ในใจของเขาก็มีเพียงคุณเพียงคนเดียว คุณคือรักแท้ คุณคือคู่ในอดีตชาติที่เขาตามหาจนเจอ ที่เขาไม่มีวันที่จะเอาคุณออกจากหัวเขาได้นะคะ เนี่ยเขาไม่มีวันที่จะเอาคุณออกจากหัวเขาได้ ไม่มีวันที่จะเอาคุณออกจากใจเขาได้ ทุกๆคืน เขาจะเฝ้าพร่ำเพรื่อคิดถึงคุณทุกๆคืน และเขาพยายามที่จะสื่อ สื่อสารมาหาคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามในโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นการมีนิมิตหรือความฝันหรือความรู้สึกแวบๆก็แล้วแต่เขาจะส่งผ่านถึงคุณให้คุณรับรู้ได้ว่าณตอนนี้เขาคิดถึงเขารักคุณมาก เขาอยากครองคู่กับคุณน่ะพูดง่ายๆ ส่วนหนึ่งแหละเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเขาอยากจะขอโทษคุณมากๆเลย อืม แล้วยังไงต่ออีกอะ The Magician เขารอคอยปาฏิหาริย์ เขาอยากให้มีปาฏิหาริย์ในชีวิต อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบปาฏิหาริย์ความรักให้กับเขา เขาอยากให้คุณกับเขาได้กลับมาครองคู่กัน เขาอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันนะ ว่าสักวันหนึ่ง คุณและเขาจะเกิดปาฏิหาริย์จะได้กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยไม่แน่ว่าคุณกับเขาเนี่ย ตั้งแต่มีประเด็นกันนะอาจจะเลิกและห่างไกลกันไปนานแล้วก็ได้บางคนอาจจะนานเป็นสิบปีบางคนอาจจะนานเป็นสี่ห้าปีก็แล้วแต่ แต่เขาคาดหวังว่าปาฏิหาริย์ในความเป็นคู่วันหนึ่งคุณกับเขาจะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณและเขาจะรักกันจะเข้าใจกันนะคะ เขาคาดหวังอย่างนั้นนี่คือจดหมายที่เขาฝากถึงคุณนะเขาเขาปรารถนาคุณถึงคุณมากอะ แต่ละวันแต่ละวันคุณอาจจะใช้ชีวิตไปแต่ละวันแต่ละวันในขณะที่แต่ละวันแต่ละคืนของเขาเนี่ย เขาเฝ้าคิดถึงแต่คุณเฝ้ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เคยทำผิดกับคุณเฝ้ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาไม่สามารถแสดงความชัดเจนไม่สามารถให้คุณแสดงความชัดเจนต่อหน้าสาธารณชน หรือพูดง่ายๆตอนก่อนหน้านั้นเขาไม่เคยที่จะให้เกียรติคุณหรือลืมที่จะให้เกียรติคุณก็แล้วแต่นะคะแต่ณวันนี้เขารู้สึกว่าเขาเขารู้แล้วตรงนั้นเขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยคือคู่ของเขาที่เขาไม่สามารถที่จะลืมได้เลยในชีวิตนี้ เขาอ้อนวอนรอคอยปาฏิหาริย์แล้วรอคอยว่าจดหมายฉบับเนี้ยมันจะส่งถึงคุณให้คุณได้รับรู้นะ ให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมาก และเขาอยากจะครองคู่กับคุณในชาติภพนี้ไม่ว่าจะชาติภพไหนๆไม่ว่าจะชาติที่แล้วชาตินี้หรือชาติหน้าเนี่ยหรือหมายถึงอนาคตทุกๆชาติเขาคาดหวังว่าจะได้สุขสมหวังกับคุณเขารอคอยปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะให้คุณอภัยให้เขาอืม The Knight of Pentacles เขาเป็นคนที่ มีฐานะการเงินที่ดีและมีจิตใจที่มุ่งมั่นที่มั่นคงด้วยนะคะเขาเหมือนกับว่าเขาพร้อมแล้วนะคะที่การกลับเข้ามาในความสัมพันธ์รอบนี้เขาจะกลับเข้ามาดูแลคุณนะ กลับเข้ามาดูแลการเงินการทองของคุณด้วยว่าฐานะของคุณกับเขามันอาจจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคนของคุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดฉลาดปราดเปรื่องมาก อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าฉลาดรอบทิศอ่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะอืม <laughs> ได้หมดนะคะเป็นคนที่มีจิตสัมผัสที่สูงที่สูงนะคนคนนี้ผ่านเรื่องราวชีวิตที่หนักหน่วงมาไม่แพ้จากคุณนะคะและเขาก็รู้ด้วยว่าณวันนี้คุณอาจจะขัดสนเงินทอง ให้สลับตัวตนได้นะเขารู้ด้วยว่าณวันนี้คุณอาจจะขัดสนเงินทองเขาอาจจะอยากจะเข้ามาดูแลคุณ ดูแลให้ชีวิตของคุณนะดีขึ้น ไพ่สลับตัวตนได้นะคุณอาจจะอยากกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะเออเพื่อไปดูแลเขาก็ได้จดหมายฉบับนี้มันส่งถึงกันได้นะคะเนี่ยเอาไปว่าคู่แท้ในอนาคตของคุณเนี่ยเขามองแบบนี้แล้วยังไงต่อแล้วเขาวางแผนอะไรไหมอะ อืม เขาวางแผนยังไงอะแน่นอนแหละเขารอปาฏิหาริย์ คือเขาพร้อมแล้วที่จะดูแลคุณดูแลเรื่องการเงินการทองคือเขาฐานะเขามั่นคงแล้วอะเมื่อฐานะเขามั่นคงเนี่ยเขาพร้อมจะดูแลคุณนะคะไม่ให้คุณได้ลำบากขัดสนเลยค่ะ ตอนนี้เขาแค่คาดหวังขออธิษฐานฟ้าดินขอปาฏิหาริย์ ขอให้มันเกิดขอให้คุณและเขาได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้มาเจอเจอกันอีกครั้งได้มารักกันอีกสักครั้งจะได้ไหม เหมือนกับว่าขอให้คุณเปิดโอกาสให้เขาอีกครั้งจะได้ไหม ใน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 จดหมายฉบับนี้นะอันนี้น่าจะหมายถึงคนที่เคยมีคู่แล้วก็เคยมีประเด็นกันนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนยังไม่เคยมีคู่คุณจะได้เจอคู่ที่ฉลาดร่ำรวยค่อนข้างจะจะไหวพริบดีไหวพริบดีจนคุณเขาเรียกว่าจิตวิทยาสูงอ่ะชั้นเชิงดีจนคุณอาจจะตามเขาไม่ทันก็ได้นะคะเขาอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะก็ได้แต่เล่ห์เหลี่ยมในทางที่ดีนะคุณจะได้เจอเจอรักแท้แบบไม่คาดคิดเป็นรักแท้ที่คนที่ หนุ่มรูปงามสาวรูปสวยนะคะมีความเจ้าเสน่ห์อยู่กับตัวนะคะมีความสำอางเป็นนักธุรกิจที่หาเงินเก่งนะคะคุณจะได้เจอเจอรักแบบไม่คาดคิดนะคะอ่าอันนี้จดหมายจากคู่ที่คนที่เป็นโสดในอนาคตนะคุณจะได้เจอเจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันและจะเป็นรักแรกพบเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอ่ะเขาเรียกว่ารักทะลุแมสนะคะ <laughs> พอเห็นหน้าปุ๊บทะลุเข้าไปถึงข้างในว่าคนนี้คือคู่ของฉันเดี๋ยวไม่ต้องถอดแมสอ่ะเขาเรียกว่าคู่ทางจิตวิญญาณ <laughs> คู่ทางวินเฟรมจะรู้ได้เองนะคะแต่ถ้าเป็นคู่มีประเด็นนะคะนี่คือจดหมายที่เขาส่งถึงคุณ แล้วยังไงต่อเขาวางแผนยังไงต่อไหมอ่ะ โอ้ย แน่นอนแหละเขาผิดเขารู้สึกว่าเขาผิดมากๆเขาต้องผิดต่อคุณอย่างมากนะคะไม่งั้นเขาไม่นั่งชีช้ำกระหล่ำปีเสียใจเสียใจอยู่ขนาดนี้นะคะดูสิอมทุกข์ ทุกข์อยู่ตรงนั้นน่ะ อาจจะทำให้เขาฝันร้ายทุกคืนก็ได้นะกลางคืนเนี่ยเขาก็ฝันถึงแต่คุณด้วยซ้ำไปนะแล้วเขาพยายามส่งกระแสจิตถึงคุณให้คุณน่ะรู้ได้ว่าถ้าคุณอยู่ดีๆคุณฝันถึงคนคนหนึ่ง คนคนนั้นอาจจะเป็นคนรักเก่าคุณก็ได้ฝันว่าเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณโดยที่ทั้งที่คุณไม่ได้คิดถึงเขานั่นแสดงว่าเขากำลังคิดถึงคุณอย่างมากนะคะและเขาส่งกระแสจิตมาหาคุณและส่วนใหญ่คนที่จะส่งกระแสจิตมาได้เนี่ยมีสองอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นคู่แท้ สองก็คือคนที่เป็นอริศัตรูแท้มีสองอย่างนะอืม อริศัตรูแบบเกลียดชังมากๆอ่ะคุณก็จะฝันเห็นเขาได้เหมือนกัน ฝันเพื่อที่จะรู้ว่าเขากำลังคิดจะทำอะไรกับเราต่อนั่นหมายความว่าองค์ของเราสื่อให้รู้ว่าไอ้คนคนนี้มันคิดไม่ดีกับเรานะเขาวางแผนอะไรกับเราอยู่เนี่ยถ้าคุณมีองค์มีเซนส์คุณก็จะรู้ได้แต่ถ้าเป็นคู่ twin flame ของคุณองค์ของคุณเขาก็จะเปิดให้กระแสจิตเขาเข้ามาหาคุณได้นะคะให้คุณรู้ได้ว่าคนเนี้ยคือคู่ของคุณนะอืม แล้วเขาจะกลับเข้ามานะคะสองเหรียญเขาจะกลับเข้ามาแบบเป็นปาฏิหาริย์จริงๆคุณและเขาจะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วยังไงต่ออีกอะ กำลังตื่นเต้นนะหุ้ยหนึ่งถ้วยอ่ะคุณและเขาจะได้กลับเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ รักที่มันเติมเต็มในหัวใจเป็นรักที่แบบมันล้นเอ่ออยู่ในใจนะเป็นรักที่เข้าอกเข้าใจกัน เป็นรักที่คุณไม่ต้องคุยอะไรมากและไม่ต้องการคำว่า want ไม่ต้องการไม่ต้องการเรียกร้องอะไรแล้วอะ คือแบบ เธอมีให้ฉันเท่านี้ฉันก็พอใจ ฉันมีให้เธอเท่านี้ฉันก็พอใจต่างฝ่ายต่างแบบผ่านอะไรมาเยอะ แค่ว่าเอ้ยเราได้อยู่ด้วยกันนะ ไปกินข้าวด้วยกันเข้าอกเข้าใจกันปรึกษาหารือกัน คือไม่ง้องแง้งแบบเด็กๆอ่ะมันเป็นความรักที่แบบ ต่างฝ่ายต่างเติมเต็มในหัวใจ เป็นรักที่รักหนึ่งเดียวในหัวใจนะคะ เออคุณจะได้กลับมาเป็นรักแท้ รักแท้แก่กันอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งถ้วยอุ้ยส่วนใครที่หย่าร้างไปแล้วจบไปแล้วก็อย่างที่บอกคุณจะได้เจอเจอรักครั้งใหม่รักที่เป็นหนึ่งถ้วยสองถ้วยของคุณนะแบบ Magician นะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันและเป็นรักแรกพบของคุณนะคะ รักพร้อมการเงินที่ดีนะสำหรับคนปีประเด็นนะคะ คุณจะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ตามที่เขาอธิษฐานจริง ๆ เขาอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆวันนะไม่ใช่ขอแค่วันเดียวนะขอมาหลายปีแล้วด้วย แล้วเหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะได้ยินสิ่งที่เขาอธิษฐานในใจนะคะ น่าจะโดนบันดาลให้เร็วๆนี้แหละค่ะ ให้คุณกับเขาเนี่ยได้เจอเจอกัน อือฮึเจ็ดดาบ <laughs> The Moon เอ่อหลายๆคนเขาบอกว่าอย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 ่ามองข้ามในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำใครที่โดนแย่งชิงจากคุณไสยมนต์ดำจะมีคนมาเก่งๆนะคะ มีอาจารย์เก่งๆนะมาถอนของคุณไสยคุณได้ แล้วเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คือคู่ของคุณที่ถูกคุณไสยแย่งไปน่ะเขาจะกลับเข้ามาอยู่กับคุณนะคะ กลับเข้ามารักคุณอีกครั้งหนึ่งสติสตังจะกลับเข้ามาเราจะถอนของไปแล้วนะคะ เออ อันนี้เขาฝากบอกมานะ เพราะว่ารักจดหมายรักมันมีหลากหลายแบบเนาะ ส่วนหนึ่งเนี่ยคู่คำว่าจดหมายรักจากคู่แท้ในอนาคต คู่แท้ในอนาคตก็คือองค์ของคุณเนี่ยแหละค่ะเขาสื่อมาให้คุณอีกทีหนึ่งหรือเป็นองค์ของเขาที่สื่อมาให้คุณอีกทีหนึ่งถูกไหมคะ ดังนั้นองค์ของคุณเขาหรือว่าองค์ของเขาก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าโดนคุณไสยมนต์ดำเนี่ยจะมีคนแก้ให้ได้นะ แล้วคู่ของคุณก็จะกลับเข้ามาอยู่กับคุณนะคะ มารักคุณเหมือนเดิมนะเขาบอกแบบนี้นะคะ อืม Page of Swords นะคะสองดาบโอเคละคุณไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องปิดกั้นนะคะ ไม่ต้องสร้างกำแพงตัวเองนะคะ ให้ใช้จิตถามจิตตัวเองนะคะว่าเรายังรักคนนี้หรอไหม เราจะคบกับคนนี้ โดยมีเป้าหมายคืออะไร เราคบกับเขาเพื่ออะไร เพื่อความสุขที่แท้จริงแบบไหนถามตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เออ ถ้าคุณบอกว่าแค่ฉันได้อยู่ด้วยกัน ได้กินข้าวด้วยกัน ได้เที่ยวด้วยกัน มีอะไรปรึกษาหารือกันได้แค่นี้ก็พอละอ่ะแค่นี้พอแล้วก็ไม่มีปัญหาก็คบได้ ถามความสัมพันธ์ในใจของคุณว่าคุณยังต้องการเขาหรือเปล่า ต้องการเขาในฐานะอะไร เพื่ออะไรที่จะทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริงร่วมกับเขานะคะ อืม ที่สุดแล้วความรักคุณจะสุขสมหวังไหม ขอเป็น Oracle Card ดีกว่า อืม ดูซิว่า Oracle Card อยากจะแนะนำอะไรไหม จดหมายรักจากคู่แท้ในอนาคตที่ส่งถึงคุณนะคะ หรือว่า Oracle Card จะบอกอะไรสักหน่อยไหม Chemistry นะคะ การกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือรักครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอเจอ มันจะเป็นรักที่ เคมีมันตรงกันอะมันจะมีความรู้สึก ความรู้สึก ความรู้สึกต่อกันอย่างมากอะค่ะ เนาะ ความรู้สึกความปรารถนา ความแรงกล้า ความรู้สึก ความรู้สึกเข้าอกเข้าใจกัน ความรู้สึกเป็นสุข ความรู้สึกล้นเอ่ออะมันอยู่ตรงนั้นนะคะ มันคือ chemistry นะ Heart to Heart Conversation เนี่ย คุณกับเขาจะคุยกันด้วยภาษาหัวใจ to love นั่นแหละค่ะ เออ ต่างฝ่ายต่างคือเข้าอกเข้าใจกันมองตาก็รู้ใจนะคะผงกหัวทีเดียวฉันก็เข้าใจเธอทั้งหมดไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย มันเป็นรักที่รักที่เติมเต็มในหัวใจก็คือหนึ่งถ้วยนั่นแหละเนอะ บางครั้งถ้าเราตั้งเงื่อนไขในความรักมากเกินไป มันก็เหมือนกับสร้างกำแพงให้ตัวเองมากเกินไปจนคนอื่นมันเข้ามาหาเราไม่ได้ ก่อนอื่นเราก็ต้องพิจารณากำแพงตัวเราเองด้วยนะมันเยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้ามันเยอะเกินไปก็ทุบๆมันทิ้งบ้างนะคะ <laughs> คู่เรามันจะได้เข้ามาได้เนอะอืม คืออย่าไปตั้งแง่เยอะพูดง่ายๆนะ เอ่อ express your love นะคะ สุขสมหวังโรแมนติกกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ มันจะเป็นรักที่แบบสุขสบาย รักที่ผ่อนคลาย รักที่เข้าใจ รักที่ความรู้สึกมันมันจูนเข้าหากันนะ ไม่ต้องพูดกันมาก รักที่ รักที่ เข้าใจในในระดับของจิตวิญญาณนะคะ รักที่จะเคียงคู่กันไป อย่างมีความสุขอะค่ะ ต่อให้คุณกับเขาไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาน่ะ มันก็จะเป็นรักที่อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าได้น่ะ มันคือความสัมพันธ์ที่ ไม่ต้องมีเงื่อนไขมาจำกัดว่าต้องอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเห็นหน้ากันไปกินข้าวด้วยกันทุกวัน มันไม่ได้จำกัดตรงนั้นนะคะ ต่างคนต่างมีชีวิตที่อิสระ มีหน้าที่ของตัวเอง แต่เป็นความเข้าใจกันที่รักกันแล้วอยู่ด้วยกันได้อะ นั่นแหละค่ะ คือความรักที่คุณกำลังจะเจอเจอตรงนี้ นี่นะคะ จดหมายรักจากคู่แท้ในอนาคตของคุณ ก็คือจากองค์สื่อมาให้คุณนั่นแหละค่ะ นะ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ในเมื่อเขาขอปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ เพราะว่าคุณสองคนเป็น True Love แล้วก็ ก็ลองเปิดใจรับเขาเข้ามาเนาะ มันอาจจะสร้างความสุขสร้างชีวิตชีวาใหม่ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ โอเคนะ ก็น้อมรับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ